เอาไปนะครูเด้อ
เจ็ดโมง กว่า เจ็ดโมงกว่าโอ้เอาไป มันได้ของได้เฮ้ย
ไม่ของ
อ้าขู่ผ่าขู่นาง อ่ายังเกาะผาแดงนางไอ่บ่ โอ้คืออยู่บ่สิมึงจะเอาผาแดงนางไอ่หรือว่าในใดรถจะหน้าเงาะป่าบ่ <laughs> มึงจะเอาผาแดงหรือนางไอ่หรือมึงจะเอารถจะหน้าหรือเงาะป่า <laughs> โอ้ย บ่สิ แล้วแต่สัน อ้ายมึงสิรอดจะบ่ได้นะฮะคุณจิรอดมึงสิได้จักโต
คือของ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีอีกรอบ
ถ้าทอนมารอบแรงถึงสิมาเบิ่งหอย
คันได้เด้อ
ได้
โทรไปเด้อเฮ้ยเด้อ
อืม
อืม มันได้กินน้ำเลยเฮ้ยหาเด้ข้าวนะเฮ้ยสิ
เขาเขาเนาะ
สามสิหุงกินหั่นเองเอามาให้ ไปหาแต่งกินข้าวแล้วก็เตรียมเดินทางแล้วเฮ้ยไปหาเงินหาคำแล้ว
มันสิอวยมาแล้ว
<coughs>
ได้นี่
อืมได้อันนั้นแหละกับข้าว
เขา
สิเฮ็ดหยังสู่กันกินจ้ำแจ่วหนึ่งมักน้อยโอ้ยอาหารเช้าเคยเอ้ย บ่เป็นตามีแห้งแต่เด้ มีกุจิหล่อเทิงอยู่บ่สิ มาให้จ้ำแจ่วนี่ จ้ำแจ่วหนึ่งหมากหนึ่งหมักบวบว่าในนี่ซะอืมหมักบวบยาวยายแปรว่ะหมักบวบเหลี่ยม ไพ่ได้หมักบัวมาให้นะ
เนี่ยนี่เด้เทียง
เท่านี้
หึ
เท่านี้
แก่บ่มันแก่บ่พี่ไอ้ อืม
มันเรียนในทุ่งเฮา เฮาเอาน้ำบาง
อย่าเอาแขวกัด ยิกเอา
ดิกเด็บบ่ยาว
โอ้โห
เจ็บเด็บ
ดูเอาแขวกัด กัดมันด้วย โอ้โห
นั่นเอ้ยไปซื้อนมให้พ่อมึงเลย แพ็คหนึ่งได้ไปนะ
นมอะไร
นมคนใหญ่
นมแรกตะซอยเหรอ
อืมกอง
อืม
กองมองอีกบ่
โอ้ยแพง
มือหนึ่ง
ถือมันต้องได้อะ
มึงจะเอาเขา
ค่อยเป็นแม่เจ้านะ
บอกมึงจะเอาเขาป่าน้ำ
ค่อยต้องเป็นแม่เจ้านะ
<laughs> สาธุเหียนะแม่เนาะสาสีมึงว่าดีๆเด้อมันหนบละฮะอืมมันเหียแล้วมันมันเหียแล้วมันสิส้มน้ำหนาวอย่างคักได้หั่นน่ะเอาเข้าป่านำอาหารเช้ายายแปรสิแต่งข้าวก้อยปลาแดกก้อยแจ่วกินข้าวเช้าแล้วก็เข้าป่าพี่
วาย
กินอยู่นะเดี๋ยวมาสอกนะ
น้องเอ้ย
เอา
กินนำกันดีๆมาเงาะตั้งสองโล
คอยเป็นแม่เจ้านี่ทั้งโคเป็นแม่เจ้าเจ้าบ่ได้เป็นแม่ดอกสมัย
อ่าแม่ที่สองสกันเอ้ยมันเป็นซะมันอยากเป็นก็ได้
บอกคือให้ยังก็ให้เป็ดบ่
หายลูกมัน
อืมเฮ้ยให้มันได้สามร้อยตัวเด้อเฮ้ยคันได้เด้อเองสิซื้อซอยจักร้อยตัวมากินมื้อแลงจิรอตัวนะเห็นบ่
เอาบ่ซ่า
เออเออแปรก็ให้ได้สามร้อยตัวโตก็ให้ได้สามร้อยตัว
เอาเบิดนะ
เออขุดมาให้มันได้หลายๆแล้วก็บอกให้เป็นกำลังใจให้มันพี่น้องเอ้ย <laughs> มี
เบิด
เอฟ ซี อยากซื้อนะบ่เนาะสั่งมาเลยเด้อมันบ่แม่นหมากกระเจี๊ยบบ่หึ
อืม
มันคือสั่นแบบนั้นเฮ้ยมันหมากกระเจี๊ยบบ่
เดี๋ยวปกติมากันยาว
มันคือสั่นเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมแบบนั้นหมากสะลอยบ่หมากน้อยอืม
บักน้อย
อืม
กินได้แม่บักน้ำ
มากบ่จัก
บักน้อยไม่อยากหรอกไปกันได้ไปโรงเรียนไปข้างล่างก่อน
ยังก็สิ ยังก็สิ
จังกับมันแล้ว
ยอมากินนะแม่ผ้าขาวนะ
กินนั่นแหละอ๋อตุกน้ำเลย
เอามากินพี่ตี้ให้พี่อ้ายซ่อมน้ำแล้วจังอยากน้ำ
เอากินแล้ว
กินละบ่โอ้ตื่นมากินข้าวโลดบ่นี่โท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 ตาสิเศร้าไวแท้
มาก
นั่นนะยังว่าบ่เคยเห็นยังวะ
บวบนะปั๊บแช่
แซ่บคือบักบวบอยู่ละสารมันเออสร้างเป็นใส่เปิงคือบ่เคยเห็นแหมคือเป็นแนวนี้
มันบวมเออ
หมากน้อย
อ่าติ๊บข่าวนะ
เออเราเห็นแต่หมากยาวๆยายเป้ว่าหมากยาวๆหมากยาวนะใช่หมากสั้นๆกับหมากยาว
บ่อันนี้มันคือเครือปักบวบได้
เออหมากน้อยสั้นเฮาหาก็สิเคยเห็นมาสิมามากินแล้วก็ไปทำงานหาเงิน
ใช่
เฮ้ย
พี่ดอก
<coughs>
แม่นขายม่วนขายดียังไงหันขายจิโร่น่ะขายทางอื่นก็แม่บักเชิดที่เราบ่ขายอ่ะนะ
ต้องเข้า ต้องเข้า โอ้ ยังเข้าในหัวเจ้านั่น
มึงก็เข้าไปตี อืม อืม ขายหมดขายดีแล้วหากันได้หลายเฮ้ย ขายได้หน่อยก็เอาอีกแล้ว หาเงินมื้อละร้อยสองร้อยบาทโห เก่งหลายเติบแล้วเฮ้ยเอ้ย จับแห้งหลายถั่วสิรู้ มึงดูคือดังกินข้าวกับรับตาสั่งกันอยู่
เออให้ดีเนาะ
คอหักได้ไหมนะสิ
ยังปลาตัวหนึ่งไว้พอมั้งนี่น้อยเราก็กินอีก
ปลาในน้องนี่เฮ้ย
เออ
ละ
เห็ดไร
อากูหาคนปิ้งบ่
อืม
ต้มน้ำต้มมาให้ผัว
เจ้า
เราได้ก็ให้กินแต่น้ำต้มมาแล้วบอกกินแล้วน้ำแนวอื่น ยายแปรก็สิห่อข้าวกับแจ่ว
แป้งเสียมให้เมียมั้งไงรู้บ้าง มันบ่มีโคอ่อนมันอ่ะตัดออกก็ลืมลืมมา เขาชื่อว่าเนี่ยค่ะ มันบ่มีในเฮือนในกอง
จะเอากินน้ำพ่นนะ
อืม
เอากินเฮาท้องเฮาขึ้นน้ำพ่นนะ แต่เวลาเวลาเฮามาเฮาถือน้ำมากิน ขึ้นเราได้ขึ้นแบบแหนนขึ้นเลยเวลากินนะ เยิงท้องขึ้นเลย
ไปไม่เคย
คือสิพ่ออยู่นะเตาถ่านเนาะแล้วก็
ทำเยอะ
น้ำเจ้านั่นแหละมันสิหลายกว่าถ่าน จนว่าเต็มหม้อ
รอเผื่อหอดเผื่อเอามา
<coughs>
ซื้อว่าถุงพายบ่สิ เป็นไง
ใส่น้ำไปกิน แซ่บอยู่เคย หาว่าแซ่บบางไดนี่หาว่า
ทำเยอะ
ท่านได้เงินนะบ่ยากท่านได้ดอกท่านบ่ได้เงินน่ะลังคือสิตายนี่
อืม อะไร
บักหม่ำน่ะ บ่กินข้าวน่ะ
ได้เงินแล้วไปเลยพี่น้องนะจ๊ะล่ะ
อืม
ไปหอซะเลย
รีบเลย
ได้เงินไปหายนายครู่แล้วแล้วก็เป็นเงินนั้นพ่อเพิ่นเอาให้ ไปซื้อกินล่ะไปล่ะข้าวก็เฮาบ่กิน สร้างเป็นนะเฮ้ย ข้าวเช้าบ่กินโอ้ยเฮาลุตื่นมาแล้วอยากแหละ
มันก็ได้มากินข้าวแรงนั่น
ฮะ
มันก็ได้มากินข้าวแรง
ปะคือบ่กินพะอยู่ยังข้าวแรงนะบัดนี้ บ่อยากเรื่องงอนกับเมีย
บ่อยากถึงเขา
ปา สะพ่อดอกซะนะ
ต้องเถื่อขิน
ข้าวแรงบ่ได้กินดีๆๆแพงมาให้ยายแปรขาย
อ่ะต่อมา นี่มัน
จักโลหมักตัวดินน่ะบ้านนี่นะ
จักสองโลบ่
อ๋อ
มันมันเฮาดูดูอันนี้เราไปหาผู้บ่าวใหม่
เออ เออแป้จะกินอยู่หมักม่วงแผ่นถ้ามีในตู้เย็นน่ะ
บ่
ซีมึงสิกินอยู่หม่วงแผ่นเดี๋ยวมาแรงจะเอามาให้กูมา
จะเห็นอยู่บางนึงนี่นะ
คันได้หอยบ่มีผู้กินอยู่ในตู้เย็นน่ะเขาเอาให้หมักม่วงแผ่นน่ะฮะ
บ่ จะเห็นอยู่บางนึงนี่นะ
มันเห็นยัง
เฮาไปหาผู้บ่าวใหม่มันเด็กเอามากอกซับหัวเฮาบางนึง
ผู้บ่าวหายังเชิญ ผู้บ่าวหายังสิอยู่ป่า
มันได้อาบสองเทื่อด้วยนะ
ผู้
บ่มีแห้ง
ผู้ไปสั่งผัวอีกไม่ได้อาบสองเทื่อ
อยู่ มื้อเช้านี่ยากพระโออยู่ผู้บ่มี เลี้ยงไปหิวไปเพิ่นอาบย่างไปละเมื่อยมึงสิบ่อาบพี่แม่บอกเพิ่น
อาบหา อาบ อาบน้ำมาให้ผัวอาบโอ้ยสุดดีสันมันละ หาดีบ่ได้แล้ว มากินข้าวนะแม่เฮ้ยโอ้ยจักหล่ออีหยัง กินแล้วก็ไปสวยแหละช่วยมาผัดฮ้อนแดด แดดเด้อมื้อนี้เด้อสิบอก
เด็กมาแล้ว
แดดก็มันบ่ได้หรอก มันมันบ่ได้ออกแดดไก
ไปบ่ได้ออกแห่งฮ้อนเอ็งเคยมาแล้วเจ้าสิตายถามอีซีกว่า
มันอยู่อ่ะนะ ของไปตามไปเรา
ป่าก็ฮ้อนค่ะมันแดดนะจนสิตาย จนอีซีสิสั่งโลงสิละซาละซาจะสิเอาบ่อนอิหยังก็สิ รถตู้ <laughs> มึงจะเอามายังรถตู้น่ะสิ <laughs> เอามาใส่เจ้าว่าซะปล่อยมันมันสิควงได้อีตายเน่าอันนี้จะเอารถตู้มาใส่กู เขามีแต่หนังกับหนังเว้ย บ่ไหวบ่ไหว
มาเด้ออีร้อยกินข้าวนำกัน
อืม
บอกว่าอยากกินเผ็ด บอกว่าอยากกินแจ่ว
ว่าแล้วกูกินยัง
อืมให้กูกินหยังซะ
ได้กินแบบนั้น
จำก็อย่า
แต่มังน้อยแล้วก็ก็บ่อยากนะ
จำก็อย่าจำหลายเจ้าของเองก็บ่สบาย
อีด้วยมันแห้งอันอันไหวอยู่
จักสิให้กินหยังพี่น้องเอ้ย อืมกินไปตาม มันมีบ่มีเนี่ยก็บ่กินจำปลาแดก
อีด้วยมันมาแห้งว่าบอกให้คู่ไหวอยู่
อืมเอออย่าจำหลาย ผู้เคยบ่ว่าได้ผู้จนว่าเวิมคำเขา บ่แม่นสิกินเต็มหมักเจ้าของบ่แห้งบ่อยู่ดีมีแห้งอยู่
เอาเฮ้ย
อืมเฮ็ดเฮ็ดหนักหิวน้ำมาให้ผัวอีก บ่หิวพะจักพาสิหิวเพราะว่าบ่เฮ้ย ผัวเพิ่นจมว่าแม่ยังแม่มึงอีกหิวหามน้ำหนักๆว่าซั่น เขาให้เฮ็ดหนักว่าซั่นหมอบอกว่าพี่อ้ายนานบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดพี่อ้ายเอ้ยเฮ็ดได้แหละเบิ่งกันไปข่มใจเฮ็ดนี่แหละ
ไม่เลี้ยงว่าเรื่องรอบสอง เลี้ยงเนาะ
เรื่องมาจับหัวบ่ได้
เอาไว้วันแนวคุณหนาเว้ย
เลี้ยงปากบ่ เลี้ยงปากบ่
มันย่านเสียงปากดังบ่เฮ้ย
เลี้ยงปากดังหัวมันบ่ได้อันน่ะ
อืม
อันเท่านั้นเสียงดัง <laughs> ให้แน่
อืม มึงดูกินสิไปขุดจิโร่ได้จังมีเหือมีแห้งเนาะ จับปลาแดกพี่น้องเอ้ย กูละอุกอ่างเอา เมื่อแต่ก็สิกินทอดไข่นี่เต็งก็ได้ <laughs> มื้ออยากกิน ใครแต่สุเพิ่นมีปลาในน้อง ตึกมาสู่กันกินลาบกินปิ้งกิน เกือบมันไปเบิดแล้วบ่มันขาดว่าหั่น โอ้แดดแห้งมื้อนี้เฮ้ยเห็นน้ำหมอกมื้อเช้านี่เฮ้ยตัวว่าสิเบิดผลบ่หรือจังใด
ยังมันหอดนะอืม
ยังบ่ เอ๊ะเราว่าหัวไปตาสิเบิดผลแต่เด้ว่ะน้ำหมอก
ได้สิ
สิมีแห้งกุจิรออยู่บ่สิเอ้ย
กันไปแปลงเทียมให้อันอีซีเนี่ย
แบ่งไม่ไหน
นะเล็กซีนะ อาซีออกตัวมันบุบุ่มเขานะ ดวงนะดวงยาวนะ
ไปก็ยากอยู่ก็ยาก ไปมา
ยังยัง ยัง แล้ว ว่ายชี้หายได้
แล้วมันอ่อนนะวิ่งนะก็เอา
แล้วไปได้นะ
มาซื้อเสียมเมื่อวานค่ะ ทั้งด้านดวงหาซื้อฟัน
ก็ได้กับเพื่อให้กับได้กับบ่อยทั้ง ยังเข่า
อืมแนวมันเลย ธรรมดา
อันเกิบมาบอกไล่เทื่อเลย
ว่า เกิดอะไรขึ้นนะตัวข้าว
โอ้จนมันแหว่งเสียมเพิ่นก็ได้
มันบ่มีนะเฮือนละกล่อง
อาโกยสภาพเสียมแนวใดสิให้แปลงแนวใดน่ะซะเบิ่งหาสิเอาไปล้างก่อนแหน่ล้างใส่น้ำนะ
เต้นก็จนได้เสียม
ขะล่นขะล่นใส่น้ำนี่ซะก่อนนะ
รู้จนได้เสียมอันนี้เสียมกอไปหัวเข่าจะขาดครึ่งแล้ว
อันนี้เฮ้ยตัวไปซื้อนะเฮ้ย
อืม
ป้า หมากเสียม โพด ขุด
มันบ่มีแบบนั้นนะ
ขุดจิหล่อยังเพราะว่าป้าหมากเสียมเพิ่นโพดดอกเห็นว่าก็ได้
เครื่องด้ามได้ว่านี่
ขุดคักเนาะเฮ้ยแบบนี้เนาะ
เชื่อแปลกไม่ได้นี่นะ
สีเฮ้ยสีให้มันขาว
สีน้ำเขา
เอาเหล็กสีนั่น
โอ้โห
เอาเหล็กสีน่ะสีให้มันขาว จบเกมไปน้องเอ้ย <laughs> สิไปขุดจิหล่อเสียมปัดเพ
บทปัญญาสิแปลงให้ดอก
มันขาดครึ่งละเสียมก็ได้
มันดวนมันยังขาดครึ่ง
อ่อนปีบ่ดีบ่
เนี่ยคนชื่อหน่อย
หิมโลด
เอาขอนตีให้ได้ตีมันเพียงกันเอ้ยหั่นน่ะมันบุบมันบิ่มนะ
อืมจังสี
ไป เฮ็ดให้เขาให้เขาไปขุด อืม
มานั่งไปหาซื้อมา
สู้ชีวิตตามมีตามเกิด
มันบ่บนอื่นเฮือนกองบ่มี
เราเทียบยังใช้ในเทิงนะ
เสียมใส่ ดิสาย
ในห้านตู้นะ
หมากมันบ่มันบ่เข้าบ่
มันบ่เขามันบ่อยากได้เสียมันเลย
เสียมของเป็นเสียมนะ
สิไปขุดจิหล่อเสียมก็บ่มีบัดเป็นเวร แม่นสาดยายแปร
มันเท่าไหร่อะดวงนี่เดี๋ยว อ่ะหัวเข่าบ่ยัง <laughs> มันกอขึ้น
แล้วเบิ่งแลมหาแลมมึงนึกว่าผู้
กด
ละ
ความแหลม
คันเอากด
เลือดแตกพู้นแหล้วถ้ามันถืกน่ะ
คันเอากดเสียมนั่นนะ ยังเข้าไปอยู่ค่ะ
อะคุดม่วนนะ
อืม เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
มันก็น่าลงมาให้ใส่